อ่ะเรามาต่อเมื่อกี้นี้เราเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงเงินเดือนใช่ไหมคะนี่เรามาดูตัวต่อไปคือการชำระเงินกู้การชำระหนี้เงินกู้เมื่อเราจ่ายเงินแล้วเมื่อเรากู้เงินมาเราก็ถึงเวลาที่ต้องชำระเงินกู้นะคะในการที่บันทึกบัญชีใช่ไหมลูกดังนั้นเราบันทึกบัญชีทะเบียนใบสำคัญและทะเบียนจ่ายเช็คยังไงนะนะมาดูกันเลยลูกนะนะเรามาดูอันแรกคือทะเบียนการจ่ายเช็คเราจะต้องเดบิตเงินกู้เดบิตภาษีจ่ายและไอ้ภาเดบิตดอกเบี้ยจากนั้นเดบิตดอกเบี้ยจ่ายและเครดิตใบสำคัญจ่ายพออันที่สองมาเป็นทะเบียนจ่ายเช็คเราก็กลับค่าบัญชีการเหมือนเดิมจากที่อยู่เครดิตให้อยู่เดบิตคือใบสำคัญจ่ายและเครดิตด้วยอะไรลูกธนาคารนะคะดังนั้นเมื่อเราชำระเงินกู้เราก็ต้องทำตามวิธีของระบบใบสำคัญจ่ายอันนี้ใบสำคัญจ่ายนี้คือสำหรับหนี้สินหมุนเวียนเท่านั้นนะคะส่วนเงินกู้เป็นอะไรลูกเป็นหนี้สินระยะยาวนะคะตอนกู้ไม่ต้องเลยลูกไม่ต้องจัดทำใบสำคัญจ่ายเพียงแต่ลูกบันทึกเป็นหนี้สินเอาไว้และโดยนะคะโดยเดบิตเงินสดหรือธนาคารก็ได้ และเครดิตบัญชีเงินกู้เมื่อเราจะจ่ายชำระหนี้เราก็ต้องจัดทำใบสำคัญนั้นขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงหนี้ใบสำคัญจ่ายเสียก่อนใช่ไหมลูกแล้วจึงจ่ายเช็คชำระหนี้ตามใบสำคัญนั้นที่เกิดขึ้นส่วนดอกเบี้ยเงินกู้ ให้ปฏิบัติตามเช่นเดียวกับการจ่ายค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกโอเคนะคะดังนั้นเรามาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างเขาบอกว่าวันที่สิบใช่ไหมคะวันที่สิบกันยายนสองห้า เอ็กซ์ ห้า กิจการกิจการนะคะจ่าย ชำระหนี้เงินกู้เท่าไหร่ดูจำนวน สองแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยเงินกู้เท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทให้กับธนาคารกสิกรไทยจำนวนเท่าไหร่คะ กสิกรไทยโดยจะทำเช็คเท่าไหร่ลูก เลขที่ เก้าขีดเจ็ด และจ่ายเช็คด้วย แปด เจ็ดแปดห้าหนึ่งหนึ่ง ดังนั้นเรามาดูทะเบียนใบสำคัญจ่ายใบทะเบียนใบสำคัญเลยดูใบสำคัญนะลูกนะก็ทำไมคะลำดับมาเลยวันที่สิบสำคัญ เก้าขีดเจ็ด ผู้รับคือใครธนาคารกสิกรและจ่ายอะไรคะเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยวันที่เท่าไหร่วันที่สิบเช็คที่เท่าไหร่คะเจ็ดแปดห้าหนึ่งหนึ่งย่อเท่าไหร่คะ นี่เท่าไหร่ลูกสองแสน หนึ่งหมื่นแปดพันจ่ายเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยนะคะเสร็จแล้วเรามาดูบัญชีอื่นชื่อบัญชีคือเงินกู้และดอกเบี้ยจ่ายนี่คือทะเบียนใบสำคัญเรามาดูทะเบียนการจ่ายเช็คหนูดูนะคะมาวันที่สิบเหมือนเดิมเช็คที่เท่าไหร่ เจ็ แปดห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะธนาคารกสิกรไทยและใบสำคัญเท่าไหร่ลูก เก้าขีดเจ็ด ตัวยอดเป็นค่าจ่ายคือ สองแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเหมือนกันค่ะอาจารย์ไหนออกธนาคารออกนะคะต่อมาเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายตัวอย่างนี้กันนะคะบริษัทกราเด้นนะคะ นะคะลูกนะ ใช้ระบบใบสำคัญใช่ไหมลูกใช้ระบบใบสำคัญเพื่อควบคุมการ จ่ายเงินนะคะ ทะเบียนอะไรลูกทะเบียนใบสำคัญช่องเดบิตซื้อค่าขนส่งภาษีซื้อและอะไรลูกบัญชีอื่นๆดังนั้นเดี๋ยวดูนะอันนี้คือรายละเอียดของใบสำคัญค้างจ่ายณวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมตรงนี้คือค้างจ่าย นะคะค้างจ่ายแต่มีสองตัวนี้ใช่ไหมคะที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะตัวนี้จ่ายกรมสรรพากรกับประกันสังคมนะคะอันนี้เรามาดู อันนี้คือรายการที่เกิดขึ้นในเดือนไหนลูกในเดือนสิงหาคมนะคะวันที่หนึ่งจ่ายเช็คให้ผู้รักษาเงินสดย่อยตั้งวงเงินจำนวนเท่าไหร่คะ สองพัน บาทอ่ะวันที่สามจ่ายซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่คะ ห้าพันสี่ร้อย ภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และตามเงื่อนไขเขาห้าจ่ายค่าขนส่งเข้าหกร้อยยี่สิบบาทนะคะ วันที่หกจ่ายเช็คชำระหนี้ค่าวัสดุตามใบสำคัญ ที่ เจ็ดขีดสองเก้า นะคะด้วยส่วนได้ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วที่เจ็ดจ่ายเช็คตามอะไรลูกตามใบสำคัญจ่ายเลขที่ เจ็ดขีดสามสอง นะคะเสร็จแล้ววันที่เก้าซื้ออุปซื้อเครื่องใช้สำนักงานจากห้างหุ้นส่วนจำกัดเท่านี้ได้ราคาเท่าไหร่ลูก สามหมื่น บาทและมีภาษีลูก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าภาษีมูลค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เสร็จแล้วซื้ออะไรอีกซื้อวัสดุจากโรงงานพาณิชย์ใช่ไหมลูก แปดพัน บาทรวมภาษียังไม่รวมมีภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยอ่า นะคะเสร็จแล้วเลยลูก สิบสามจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้วัตถุดิบในวันที่สามเห็นไหมเราซื้อมาวันที่สามเราต้องจ่ายวันที่สามนะคะเสร็จแล้วจ่ายเช็คเลยลูก ตามใบสำคัญจ่ายด้วยเท่าไหร่ลูก เจ็ดขีดสาม นะคะ อันนี้เรามาดูกันและวันที่สิบเก้าเลยลูกรับบิลค่าซ่อมแซมเครื่องจักร บริษัทนะคะ โอ เอ Thailand นะคะจำกัดจำนวนเท่าไหร่คะ หกพันห้าร้อย บาท หกพันห้าร้อย บาทนะคะเสร็จแล้วเราดูดูนะลูกวันที่ยี่สิบสองวันที่ยี่สิบสองจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้เงินกู้จ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้เงินกู้พร้อมดอกเบี้ยเงินกู้นะคะ เงินกู้เท่าไหร่ หนึ่งแสนพร้อมดอกเบี้ยเงินกู้นะคะเสร็จเท่าไหร่ลูกจำนวนเท่าไหร่คะ เก้าพัน บาทธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะเสร็จแล้ววันที่ยี่สิบห้าซื้ออะไรอีกซื้อวัตถุดิบจากร้านพาณิชย์เท่าไหร่ลูก สี่หมื่นแปดพัน ภาษีค่าเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเงื่อนไข ตามเงื่อนไขนะคะและจ่ายค่าขนส่งห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะแล้วผู้รักษาเบิกชดเชยนะคะค่าไฟฟ้ามาเท่าไหร่ลูกเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าอันนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วมีค่าพาหนะมีค่าอะไรลูกค่าใช้จ่ายเป็นและจ่ายเช็คให้วันนี้อ่า และมีวันที่สามสิบเอ็ดต่อลูกสามสิบเอ็ดอะไรคะมีรายละเอียดเกี่ยวกับค่าแรงนะคะมีเงินเดือนมีค่าแรงหักภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ หักประกันสังคมอะไรคะ สามเปอร์เซ็นต์ จ่ายเช็คให้พนักงานและแรงงานในวันนี้ดังนั้นเขาให้ทำอะไรหนึ่งทะเบียนใบสำคัญเริ่มต้นด้วยที่ แปดขีดหนึ่ง สอง ทะเบียนการจ่ายเช็คเริ่มต้นที่เริ่มต้นด้วยหนึ่งศูนย์ขีดหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะเริ่มต้นที่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดและอะไรต่อลูกแล้วก็ ใบสำคัญจ่ายและรายละเอียด ใบสำคัญค้างชำระ ใบสำคัญค้างจ่ายดังนั้นเรามาดู นะคะอันนี้คืออะไรลูกอันนี้คือทะเบียนใบสำคัญจ่ายนะคะเดี๋ยวดูนะทะเบียนใบสำคัญนะคะเดี๋ยวดูเลยนะว่าวันอ่านลำดับที่ เจ็ดขีดสิบสี่นะคะบริษัทฐานมิตรเราซื้ออะไรมาเท่าไหร่ลูก คะสามหมื่นเจ็ดพันเท่านี้อ่า มีอะไรลูกมีภาษีเท่าไหร่คะมีภาษีอยู่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดังนั้นเขาซื้อมา สามหมื่นห้าพัน มีภาษีมา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วประวันที่ลำดับที่เท่าไหร่ลูก เจ็ดขีดสองเก้า บริษัท for you ซื้อวัตถุดิบเหมือนกันซื้อมาเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่ลูกวันที่หกเลขที่เช็คเท่าไหร่คะหนึ่งขีดหนึ่งเก้านะคะอันนี้เราต้องไปทำทะเบียนเช็คก่อนถึงจะมาใส่ตรงนี้ได้นะคะโอเคนะลูกนะแล้วยอดเท่าไหร่ จ่ายครั้งคือ หกหมื่นสี่พันสองร้อย ดังนั้น ดังนั้นดังนั้นซื้อวัตถุดิบคือ หกหมื่น และภาษีคืออะไร สี่พันสองร้อย นะคะจ่ายกรมสรรพากรให้จ่ายเท่าไหร่ลูก ร้อยพันยี่สิบนะคะเลขที่อะไรลูกเลขที่หนึ่งศูนย์สองศูนย์และ หกพันห้าร้อย นะคะเสร็จแล้วจ่ายประกันสังคมค้างจ่ายวันที่สิบห้านะลูกวันที่สิบห้านะคะ สิบห้านะ เลขที่เช็คคือหนึ่งศูนย์สองสองนะคะตัวนี้หนูต้องทำทะเบียนจ่ายเช็คก่อนถึงจะมาทำทะเบียนใบสำคัญได้นะคะเสร็จแล้วเสร็จแล้วหรือทำควบคู่กันไปก็ได้เลยลูกเสร็จแล้วตัวนี้มาคันจ่ายคือ เจ็ดพันแปดร้อย ดังนั้นในช่องบัญชีอื่นคือช่องเงินเดือนก็คือใส่ สามพันห้าร้อย นะคะเสร็จแล้วในลูกค่าแรงเท่าไหร่ลูก สามพัน ดังนั้นสองตัวนี้คือจะได้ หกพัน ที่อยู่ได้เป็นภาษีหักก็ใส่หักในภาษีหักในที่จ่ายนะคะเสร็จแล้วเหมือนเดิมประกันสังคมเหมือนกันเป็นเงินเดือนและค่าแรง สองพันหนึ่งร้อย กับ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะแล้วก็เป็น สามพันเก้าร้อย นะคะตัวนี้ใส่ไปได้เลยโอเคต่อมาเป็นทะเบียนใบสำคัญต่ออีก เห็นไหมคะ อันนี้ทะเบียนใบสำคัญของเดือนมกราอันนี้ทะเบียนใบสำคัญของเดือนสิงหาที่เกิดขึ้นนะคะ สิงหา อันนี้ของเดือนอะไรลูก ของเดือนมกราคมเห็นปะของเดือนมกราคม อันนี้ของเดือนสิงหานะคะ ของเดือนสิงหา หนูทำเหมือนกันเลยทุกสิ่งทุกอย่างทำเหมือนกันนะคะ ใส่วันที่ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย รายการเดียวกันที่เคยให้ทำต่อมาเสร็จแล้วหนูก็ทำมาต่อลูก นะหนูก็รวมยอดมาเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วมาดูทะเบียนจ่ายเช็คเห็นปะอันนี้ต้องทำจ่ายเช็คก่อนถึงจะทำตรงนี้ได้โอเคนะคะ ต่อมาเรามาดูนะลูกทะเบียนใบสำคัญ ทะเบียนใบสำคัญเอามาจากไหน หนูไปดูทะเบียนจ่ายเช็คดูสิ จ่ายเช็คก่อน ยอดตรงเนี้ย เห็นปะสามหมื่นเนี่ยเนี่ยเอามาใส่ตรงนี้นะคะ ใส่ไปรูปเป็นและยอดยกไปมาจากไหนอ่าเดี๋ยวดู ยอดยกไปมาจาก อ่ะอันนี้หนูดูอันนี้คือมายอดจ่ายเช็คใช่ไหมลูกแล้วจ่ายเช็คนะทีนี้หนูดูใบสำคัญจ่ายอ่าใบสำคัญจ่ายหนูดูใบสำคัญจ่ายดูสิหนึ่งแสนห้าหมื่นจากไหน อ่ะตัวนี้อ่ะมาจากไหนใช่ไหมคะหนูตัวนี้จากไหนคะตัวนี้มาจากไหนลูกมาจากที่หนูต้องทำใบอะไรต่อด้วยทำใบสำคัญอะไรลูกใบสำคัญค้างจ่ายว่ามันจ่ายอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วหนูก็เอาไปใส่ตรงนี้นะลูกนะค้างจ่ายนี้มาใส่ตรงนี้แล้วบวกกันได้เท่านี้แล้วตรงนี้จะเป็นยอดยกไปของวันที่หนึ่งยอดหมายวันที่หนึ่งแล้วหนูก็เอาทะเบียนใบสำคัญ ดูทะเบียนใบสำคัญสิยอดเท่าไหร่คะสี่แสนสองหมื่นเก้าพันตรงนี้เอามาใส่นะคะเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยแล้วบวกกันก็จะได้สองข้างทำไมลูกสองข้างต้องเท่ากัน นะคะเสร็จแล้วเมื่อทำแล้วหนูต้องทำอะไรลูกทะเบียนใบสำคัญรายละเอียดใบสำคัญค้างจ่ายว่าในวันที่สามสิบเอ็ด สิงหาเนี่ยมียอดอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้จ่ายเงินนะคะแล้วก็ประบวกเป็นรายการแบบนี้ต่อไปโอเคอันนี้คือสิ้นสุดแล้วลูกเนาะแล้วครูติดต่อแล้วติดตามทำงานในคลาสรูมนะคะแล้วส่งครูด้วยเนาะเดี๋ยวเจอกันต่อไปในเรื่องถัดไปค่ะ